ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยในช่องไม่ต้องบอกว่ารู้ วันนี้ผมจะสอนให้การทำบั๊กของเชือกล็อตนะ เชือกบั๊กของล็อตนะทำได้ง่ายเลยนะก็แค่ ให้เราทำตัวให้แบบหลังล็อตแค่นั้นพอนะ ให้หาล็อตแล้วตอนที่เราจะหาล็อตเสร็จ ก็ทำการล่อบอสมาตรงนี้นะล่อมันมา แล้วก็มาชั้นมันมาจากตรงนี้ ซึ่ง วิธีการ แต่ว่าวิธีการเล่นแบบนี้คือเราต้องอยู่ในโหมด ชื่อโหมดอะไรนะ Ghost ใช่อยู่ในโหมด Ghost นี่คือโหมดผีนั่นเอง เราเพราะรถมันจะมองไม่เห็นเราเราจะเล่นแบบนี้เอาบั๊กง่ายๆขึ้น เนี่ยมันจะ บั๊กยากเพราะมันจะดึงล็อตได้เลย ที่ผมก็แนะนำทำแบบโค้ดมากกว่าน่าจะสนุกมากกว่า บั๊กนี้จะทำได้ปุ๊บ เรียบร้อยเลยที ต้องหารถก่อนนะครับทุกคนเราก็ลองล่อ รถมันมานะในการ เข่งหัวกระบาลมันดึงที คือนี่ผมอยู่ในโหมดผีนะรถจะมองไม่เห็นเราเป็นโหมดสำรวจอะไร โอเคครับ อันนี้ไม่ใช่บั๊กนะ เป็นแค่นี้เฉยๆ โอเค ให้เราเดินมานะเราต้องให้รถไปตรงนั้นให้ได้ ทุกคน เราต้องดูก่อนว่ารถจะไปทางไหน โอเคครับถ้าเกิดทางนี้คือเฟลไปนะเราก็ต้องพยายามตันมันในกระบาลใส่หัวมันนี่แหละ ปาใส่หัวมันไปเรื่อยๆครับมันก็โดนตันเอง ไอติมรุ่นไหนในรถทำไมแข็งจัง ให้รถมันเดินไปตรงนั้นให้ได้ที่มันขังเรา โอเคเดินไปไหม ไปดักหน้าเลยครับ หยิบค้อนมันทำไมเนี่ยรถ วิธีการทำอ่ะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะ เราต้อง ล่อรถมาอีกแถมยังมา ล่อรถมานะ ต้องเต็มคอรถ โอเค เราต้องดันมันไปดัน มันให้มันออกนะโอเคอันนี้ได้แล้วนะ รอให้มันเกิดก่อน ยังต้องดันมันแบบไปไกลๆหน่อย ดันมันหน่อย ดันมัน เนี่ยได้บั๊กแล้วนะ ซึ่งบั๊กแบบนี้มันจะไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับทุกคน ซึ่ง อันที่ง่ายไปหน่อยนะเนี่ย รถมันจะติดบั๊กแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ก็คือรถ ติดบั๊กอย่างเนี้ย คือรถจะติดบั๊กนะวิธีการทำง่ายง่ายมาก เราก็สามารถเล่นกับรถแบบนี้สนุกสนานเลยนะ เฮ้ยรอตื่นได้ยัง ซึ่งเราสามารถเอารถไปเล่นกับประตูได้นะ นี่ครับรถเกิดแล้วนี่ครับรถมันจะติดบั๊ก รถมันติดเฮ้ยอย่าให้มันเข้าท่อนะถ้าเกิดมันเข้า ท่อมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวมันจะ นี่การทำให้มันหายบั๊กก็ให้มันเข้าท่อมันก็จะกลับมาลุกใหม่นะเดี๋ยว ผมจะลองปล่อยมันดูนะเดี๋ยวมันก็จะ เหมือนเดิมแต่เราต้องเขี่ยมันออกให้ได้อะ เนี่ยถ้าเกิดมันออกจากท่อแล้วมันลุกเองมันก็จะหายบั๊กไปเลย นี่ล็อต โอเคแล้วเราก็ต้องแบบ นะครับให้มันติด หายติดบั๊กหน่อย โยนใส่หัวมันนะถ้าเกิดทำอย่างเนี้ยต้องโยนใส่หัว แล้วเราก็รอมันไปที่ประตูก็ได้นะเอาผมอีกที เนี่ยรอไปเพื่อหนีมัน มันจะเผื่อใครมันไส้อะเห็นไหมมันก็จะติดบั๊กอย่างนี้ไป เปิดไปให้มันดีกว่าเนาะเนี่ยเราเปิดประตู ล็อกมันจะติดบั๊กแบบนี้ไปตลอดเลยนะ คือถ้าเกิดมันไม่มุดท่อนะ มันก็จะติดบั๊กแบบนี้ ซึ่งอย่างนี้เราก็สามารถกลั่นแกล้งบล็อกได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดแบบนั้นถามว่ามันสามารถโจมตีได้อยู่ไหมโจมตีได้อยู่ แค่เพียงแค่มัน เปิดข้อสนุกเฉยๆมันเป็นบั๊กหนึ่งสามารถทำได้ให้ทุกคนครับแต่อย่าให้มันกลับนะ มันจะกลับไปเล่นอ๋อไม่ต้องกลับ น็อตพยายามของทางมันปิดประตูไม่ให้มันไปถ้าเกิด แต่บางครั้งมันจะเปิดประตูได้นะถ้าเกิดเราทำไม่ดีพอแต่ว่าตอนนั้น คือตอนนั้นผมเห็นผมเล่นแบบเอาชีวิตรอดดีๆจู่ๆรอดมันเข้าท่อมาแล้วผมเผลอปาไอติมใส่มันอะ คือเอาชิ้นของไหนก็ได้นะที่ปาแล้วมันติดสตันอะ ทุกคน ลองปาเรียกรอดมานะ คือถ้าเกิดสตันแบบนี้6 วินะ แล้วเป็นระเบิดอะคือไม่รู้กี่วินะไม่แนะนำ เรียกรถมันมาได้นะถ้าเกิดคุณอยากเรียก นะครับมันจะติดบั๊กแบบนี้เลย ถ้าเกิดมันติดบั๊กอย่างนี้คุณก็สามารถเล่นแบบเอาไงเล่นได้แทบจะทุกอย่างนะรถเนาะ คือปิดประตูไว้ไม่ให้มันไปไหนนะ ถ้าเกิดมันไปได้เดี๋ยวเราจะ ชิปเอานะเดี๋ยวเรามาทำบั๊กใหม่นะ นี่มองไปมันมาก็เหมือนหมานะเนี่ยเหมือนด็อก เท่เหมือนเนี่ย เฮ้ยนายเป็นหมีเหรอเพื่อน นายจะเป็นในนั้นเหรอไม่ให้ คือล้อมจะติดบั๊กแบบนี้ตลอด เฮ้ยเปิดประตูได้ไงเพื่อน นายมีความสามารถใหม่แล้วเหรอ ฮะ ไอติมสูตรของเราทำไมมันแข็งจังเนี่ย โอเคครับ ถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวปล่อยให้ดูยาวๆนะมีการแกล้งรถกับผมเนี่ย แกล้งได้อยู่นะไม่ต้องดูยาวๆหรอกจบแม่ง